ทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตค่ะ ได้เยี่ยมอามหลิมฮู้ไทสู้นะคะ หรือว่าอามสามกองค่ะ เพื่อสืบสานงานประเพณีถือศีลกินผักของภูเก็ตประจำปี 2567 ค่ะ ที่ศาลเจ้าหลิมฮู้ไทสู้หรือว่าอามสามกองนะคะ จังหวัดภูเก็ตค่ะนายโสพลสุวรรณรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต พร้อมด้วยคณะกรรมการและสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดภูเก็ต และหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดภูเก็ต ได้เดินทางมายังอามสามกองค่ะ โดยมีคณะกรรมการศาลเจ้าให้การต้อนรับ โดยทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตและคณะนะคะ ก็ได้เข้าสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในจุดต่างๆ ภายในอาม อีกทั้งค่ะยังได้มอบข้าวสารน้ำมัน และซอสปรุงรสให้แก่อามสามกองอีกด้วยค่ะ เพื่อใช้ในการหุงแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชน และนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาร่วมประเพณี ถือศีลกินผักนะคะ พร้อมทางได้ร่วมรับประทานอาหารเจ กับพี่น้องประชาชนและคณะกรรมการศาลเจ้าด้วยค่ะสำหรับบรรยากาศภายในอามนะคะ ก็เป็นไปอย่างคึกคัก ประชาชนและนักท่องเที่ยวต่างเดินทางมาไหว้องค์เทพเจ้า หรือว่าองค์พระค่ะ รวมถึงการนำปิ่นโตมารับอาหารเจไปรับประทานที่บ้าน เพื่อความเป็นสิริมงคล
ทั้งนี้นะคะในวันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตมีกำหนดการไหว้พระ 9 วัน 9 อาม ที่ศาลเจ้าบ้านเคียนเต้าโบเก้งในเวลา 11:30 น.ตามกำหนดการเยี่ยมอามไหว้พระ 9 วัน 9 อามของผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต หัวหน้าส่วนราชการและคณะในงานประเพณีถือศีลกินผักจังหวัดภูเก็ต ประจำปี 2567 ระหว่างวันที่ 3 ถึงวันที่ 11 ตุลาคม 2567 ค่ะขณะที่หลายภาคส่วนนะคะก็ได้ลงพื้นที่กวดขันจัดระเบียบคนไร้ที่พึ่งและคนขอทาน โดยการดำเนินงานของศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดภูเก็ต พร้อมด้วยทีมพม.หนึ่งเดียว ประชาสัมพันธ์จังหวัดภูเก็ต เทศบาลนครภูเก็ต เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง เจ้าหน้าที่เทศกิจ ร่วมลงพื้นที่กวดขันจัดระเบียบคนไร้ที่พึ่งและก็คนขอทาน ในงานประเพณีถือศีลกินผักณศาลเจ้าบางเหนียว
ค่ะที่อามบางเหนียวนะคะ ศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยทีมพม.หนึ่งเดียว ประชาสัมพันธ์จังหวัดภูเก็ตเทศบาลนครภูเก็ตค่ะ เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง เจ้าหน้าที่เทศกิจได้ร่วมลงพื้นที่กวดขันจัดระเบียบคนไร้ที่พึ่งและคนขอทาน ในงานประเพณีถือศีลกินผักจังหวัดภูเก็ตประจำปี 2567 ณ ศาลเจ้าบางเหนียวนะคะ ผลของการลงพื้นที่ในครั้งนี้ค่ะก็พบผู้แสดงความสามารถมีบัตรผู้แสดงถูกต้องตามพรบควบคุมขอทาน พุทธศักราช 2559 เป็นเด็ก1รายนะคะ ชุดปฏิบัติการได้สั่งให้หยุดการแสดง เนื่องจากไม่ได้ขออนุญาตเจ้าของพื้นที่และไม่พบผู้ทำการขอทานค่ะ